ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะของครูปุ๊กเนาะ วันนี้เราเจอกันนะคะก็ครั้งที่ 8 แล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนะคะจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของมาตราตัวสะกดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เรียนในเรื่องของมาตราแม่กอกาแล้วนะคะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วเนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนก่อนนิดนึงนะคะ มาตราตัวสะกดของเรานะคะ มีทั้งหมด 9 มาตรานะคะ อย่างที่พูดไว้ข้างต้นเนาะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วก็คือที่เรียนไปแล้วก็คือ 1 ก็คือแม่กอกานะคะ ซึ่งแม่กอกาของเราก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งผสมไปด้วยสระและพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะ จะไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ อีก4มาตรานะคะ ซึ่ง4มาตรานี้นะคะจะเป็นมาตราในตัวสะกดนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือนะคะ ขึ้นมารอเลยนะคะ เรื่องของแบบฝึกทักษะเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเฉลยแบบฝึกที่เราเรียนรู้กันนะคะ ในคลิปก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเฉลยแบบฝึกพร้อมกันเลยค่ะ นะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้เปิดหนังสือเรียนนะคะ แบบฝึกหน้าที่ 24 ก่อนเลยนะคะ ดูที่หน้า 24 ก่อนเนาะ ค่ะ หน้าที่ 24 นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ สรุปความรู้นะคะ จากในเรื่องของมาตราแม่กอกาของเราเนาะ ซึ่งเขาให้เราสรุป 2 หัวข้อก็คือ 1 ลักษณะของคำและก็ตัวอย่างคำนะคะ ลักษณะของคำนะคะก็คือ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งประสมไปด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ ยังจำสระเสียงสั้นเสียงยาวเราได้ไหมนะคะ เรียนตอนคลิปต้นคลิปแรกเลยนะคะ เรื่องของมาตราแม่กอกานะคะอะนะคะอา อี อีนะคะ สระเสียงสั้นเสียงยาวเนาะ ตัวอย่างคำอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ใครจะเอาเป็นคำอื่นก็ได้นะคะ ที่ส่งมาเนาะ ใครไม่มั่นใจนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้ครูดูก็ได้นะคะ ต่อไปเลยนะคะ หน้าที่ 24 ของเรานะคะ เป็นการให้นักเรียนนะคะ ฝนคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งข้อที่ 1 เขาถามว่าข้อใดเป็นลักษณะของคำในมาตราแม่กอกานะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นะคะ คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ใครตอบ 4 ก็เช็คถูกเลยนะคะ ใครที่ตอบข้ออื่นนะคะ ก็เฉลยตัวเองนะคะ แต่ให้เช็คผิดไว้นะคะ แต่ว่าให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องเนาะ ต่อไปนะคะข้อที่2ข้อใดเป็นคำในมาตราแม่กอกานะคะถุงเท้าสังเกตคำว่าถุงนี่จะมีตัวสะกดคืององูอยู่ตรงนี้ถุงมีแต่เท้าไม่มีใช่ไหมแต่คำว่าถุงเป็นตัวสะกดคือมีงองูอยู่นะคะข้อที่2แว่นตาก็ยังไม่ถูกนะคะแว่นตาไม่ถูกนะแว่นมีนอหนูสะกดอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปนาฬิกานาฬิกามีตัวสะกดไม่มีนะคะเห็นไหมว่านาฬิกาไม่มีตัวสะกดดังนั้นเฉลยข้อที่3นะคะ ข้อที่4สายสร้อยก็ผิดนะคะคำว่าสายตัวสะกดคือยอยักษ์สร้อยตัวสะกดก็คือยอยักษ์เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่3ของเรานะคะข้อใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกา ข้อใดไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กอกาอันนี้เขาถามข้อที่ไม่ใช่แต่ก่อนหน้านี้เขาถามข้อที่ใช่นะคะดังนั้นต้องอ่านโจทย์ให้ดีก่อนนะคะตะกร้าอันนี้ถูกต้องนะคะไม่มีตัวสะกดอาหารมีตัวสะกดคือรอเรือข้อนี้ผิดนะคะเอื้อเฟื้อถูกต้องไม่มีตัวสะกด กะเทาะไม่มีตัวสะกดถูกต้องนะคะก็คือตอบข้อที่2นะคะต่อไปข้อที่4นะคะคำในข้อใดเป็นคำในมาตราแม่กอกาทั้งหมดนะคะกอกาทั้งหมดนะ ย้ำคำว่าทั้งหมดนะคะครุขระเป็นไหมเป็นนะคะมะไฟก็เป็นดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อที่2ชิงช้านะคะคำว่าชิงมีงองูสะกดถือว่าไม่ใช่ถือว่าผิดนะคะ กาน้ำอันนี้เป็น แม่กอกาได้อยู่นะคะเชียงใหม่ข้อที่3เชียงใหม่มีงองูสะกดอยู่นะคะผิดนะคะไปเที่ยวก็มีวอแหวนสะกดอยู่นะคะก็ผิดนะคะว่ายน้ำมียอยักษ์สะกดก็ผิดนะคะแต่ดำหัวถูกนะคะเป็นกอกาเนาะข้อนี้ตอบข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อที่5ของเรานะคะข้อใดหรือว่าประโยคใดเนี่ยมีคำในมาตราแม่กอกามากที่สุดนะคะเฉลยก็คือข้อที่4นะคะป้า จ๋าไปหาหมอกับลุงแกะนะคะซึ่งมีอยู่6คำนะคะก็คือป้าจ๋าไปหาหมอนะคะ1 2 3 4นะคะ5นะคะ6นะคะดังนั้นข้อนี้มี6คำเนาะ ต่อไปข้อที่1หนูดีทำการบ้านด้วยตนเองอันนี้มี3คำนะคะมีแค่คำว่าหนูดีทำนะคะข้อที่2ลุงเทาชอบว่ายน้ำกับหลานนะคะก็คือ1 2นะคะลุงเทากับคำว่าน้ำนะคะมีแค่3คำมีแค่2คำนะคะว่าเทากับคำว่าน้ำนะคะลุงนี่ไม่ใช่นะคะลุงมีงองูสะกดอยู่นะคะมีแค่2คำเนาะ ข้อที่3นะคะพี่ไผ่อยู่ในกระท่อมหลังสวนนะคะข้อนี้มีแค่5คำก็คือพี่1คำไผ่คำที่2คำที่3คำว่าอยู่คำที่4คำว่าในคำที่5คือคำว่ากระนะคะ ดังนั้นข้อที่มากที่สุดคือข้อที่4 6คำนะคะต่อไปข้อที่6คำในมาตราแม่กอกานะคะข้อใดคล้องจองกับคำว่าเรือใบ เรือใบคำว่าคล้องจองก็คือคล้องจองกับสระไอไม้ม้วนใช่ไหม ดังนั้นควรจะเป็นข้อใดก็คือข้อที่1นะคะใครหนอ ก็คือใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันใครกับใบนะคะคล้องจองกัน ล่องไม่ได้นะคะล่องไม่ใช่มาตราแม่กอกานะเรือใบเรือก็คล้องจองกันไม่ได้นะคะใช้สระไม่เหมือนกันนะคะถือว่าผิดสายชนไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นมาตรามีตัวสะกดเนาะดังนั้นใครหนอ ก็คือเรือใบใครหนอสังเกตคำคล้องจองง่ายๆก็คือจะใช้สระเดียวกันก็คือสระไอไม้ม้วนนะคะ นะคะต่อไปนะคะข้อที่7เนาะ ข้อที่7ของเรามันถามว่า คำในมาตราแม่กอกานะคะ ข้อใดมีเสียงสระเหมือนคำว่าปีหน้า เขาถามถึงเสียงสระนะคะนักเรียนปีก็คือสระอีนะคะหน้าก็คือสระอาสระอีกับสระอาคือข้อใดคะ ก็คือข้อที่2ขี่ม้านะคะสระอีกับสระอาเนาะ ต่อไปข้อที่8นะคะข้อใดมีจำนวนคำในมาตราแม่กอกาเท่ากับประโยคต่อไปนี้นะคะก็คือเขาไหว้พระก่อนเข้านอนทุกคืนนะคะมีคำในมาตราแม่กอกา4คำก็คือคำว่าเขา คำว่าไหว้คำว่าพระ นะคะแล้วก็คำว่าเข้านะคะ4คำเนาะนักเรียนก็มาวิเคราะห์นะคะข้อที่8เราเฉลยข้อที่3นะคะจะมี มาตราแม่กอกาอยู่ทั้งหมด4คำเหมือนกับประโยคข้างบนนะคะคือคำว่าเธอ คำว่าขะคำว่าน้าคำว่าใส่นะคะ ต่อไป นะคะ มาดูข้อที่9กันนะคะคำในมาตราแม่กอกานะคะคำใดเติมลงในประโยคได้ถูกต้อง พี่อ่านทำนองเสนาะได้จุดจุดจุดหนวกหูไพเราะเสียงดังชัดเจนคำในมาตรกอกาก็คือข้อที่2นะคะก็คือไพเราะนะคะชัดเจนไม่ได้นะคะเพราะเป็นมีตัวสะกดเนาะ เสียงดังก็ไม่ได้มีตัวสะกดนะคะหนวกหูก็มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะสัตว์อะไรมีชื่อเป็นคำในมาตราแม่กอกาทั้งสองพยางค์ คำว่าพยางค์ก็คือม้าลายเป็นหนึ่งคำนะคะม้าลายเป็นหนึ่งคำแต่เวลาอ่านออกเสียงเราอ่านเป็นสองพยางค์คือม้าหนึ่งลายสองก็คือรวมกันเป็นม้าลายเป็นหนึ่งคำแต่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะเดี๋ยวไว้เปิดเทอมมาเจอหน้ากันเดี๋ยวครูจะสอนเรื่องของการอ่านคำการอ่านพยางค์กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ดังนั้นคำที่ไม่มีตัวสะกดหรือว่าเป็นคำอยู่ในมาตราแม่กอกาก็คือคำว่า ผีเสื้อนะคะตอบข้อที่2เพราะว่าม้าลายมีตัวสะกดคือยอยักษ์กระต่ายก็ยอยักษ์นะคะ สิงโตคืององูตรงนี้นะคะ ผ่านเนาะใครสงสัยอะไรทักสอบถามครูได้นะคะในไลน์ส่วนตัวนะคะ เมื่อเราเฉลยแบบฝึกเสร็จแล้วนะคะครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้นะคะในเรื่องของมาตราตัวสะกดของเรานะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดนะคะเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดก็คือคำพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำนะคะคำพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำก็คืออย่างเช่นคำว่ากดนี่กอโอดอกดดอเด็กก็เป็นตัวสะกดของคำว่ากดนะคะ อันพวกนี้จะไม่มีเนาะมาตราเนาะ ต่อไป นะคะเรามาดูนะคะมาตราตัวสะกดของเราที่ครูบอกไปนะคะก็คือเรามีทั้งหมด9มาตรานะคะซึ่งมาตราแม่กอกาเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะที่ผ่านมาจากคลิปก่อนๆเนาะดังนั้นเราจบแล้วเนาะสรุปก็คือคำในมาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะครูย้ำนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยนะคะพยัญชนะนะคะแล้วก็สระนะคะแล้วก็ วรรณยุกต์เนาะพยัญชนะก็คือพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะและวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะอีก4มาตรานะคะก็คือมาตราของแม่กงนะคะแม่เกยนะคะแม่เกลนะคะแล้วก็แม่กลมนั่นเองนะคะซึ่งทั้ง4มาตรานี้นะคะยงเส้นให้ดูเลยนะคะก็คือเป็นมาตราที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ คำว่าตัวสะกดตรงตามมาตราก็คือแม่กลมก็ใช้แค่มอม้าตัวเดียวแม่เกยก็ใช้แค่ยอยักษ์ตัวเดียวนะคะแม่กงก็ใช้นอหนูตัวเดียวงองูตัวเดียวนะคะใช้งองูตัวเดียวเนาะแม่เกลก็ใช้งอวอแหวนตัวเดียวเลยนะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะแต่ว่าอีกสีมาตราที่เหลือตรงนี้นะคะเปลี่ยนสีก่อนเนาะสีมาตรานี้นะคะจะเป็นตัวสะกดที่มีแต่ไม่ตรงตามมาตราหรือว่าไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช้ตัวสะกดของมันเองนะคะมันใช้อย่างเช่นแม่กลก็ใช้นอนหนูด้วยแต่มันมีตัวอื่นๆอีกเช่นนอนเนนเป็นต้นแม่กดก็มีตัวอื่นๆอีกนอกจากดอเด็กใช้ดอเด็กได้ก็ใช้ตัวเต่าได้อีก แม่กบนอกจากใบไม้ก็มีปอปลาได้อีกนะคะแม่กกนะคะก็ว่ากันไปนะคะดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนในมาตราทั้ง4มาตราของเรานี้นะคะที่มันตรงตามมาตราเนาะซึ่งมาตราอื่นๆนะคะนักเรียนค่อยไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะการนอกจากนี้เนาะในตอนนี้นะคะเราจะเน้นแค่4มาตรานี้ก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเรื่องของ นะคะเรามาดูแม่กงนะคะแม่กงก็คือคำที่มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะก็คือตัวสะกดที่สะกดด้วยงองูนะคะซึ่งงองูเราจะไม่สามารถใช้หาคำพยัญชนะอื่นนะคะมาใช้แทนได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่อ่านออกเสียงงอนะคะหรือเหงอเนาะเสียงงอนี้นะคะดังนั้นจะใช้ได้แค่งองูนะคะตัวอย่างคำเช่นนะคะกางเกงนะคะเขียงนะคะเตียงแล้วก็กลองนะคะซึ่งทั้ง4คำนี้สะกดด้วยงองูนะคะสังเกตเนาะนะคะดังนั้นเมื่อครูพูดถึงคำที่อยู่ในมาตราแม่อะไรสังเกตคำนั้นทั้งสองพยางค์สองคำนะคะสองพยางค์นี้จะต้องอยู่ในมาตรา แม่กงเหมือนกันก็คือกลางก็คืององู เกงก็คืององู อย่างเช่นเตียง ถ้านักเรียนเขียนคำว่าเตียงนอน ครูให้ผิดนะคะ เพราะว่ามีคำว่านอน ซึ่งไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กง แต่ถ้าเป็นเขียนมาเตียงเฉยๆ อันนี้ครูให้ถูกนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องสังเกตคำด้วยว่าในคำนั้นมันมีมาตราอื่นไหม ถ้ามีก็ให้ตัดมันทิ้งไป แต่ว่าคำนั้นต้องมีความหมายเหมือนเดิมนะคะ สามารถมีความหมายในตัวของมันเองนะคะ ต่อไปปุ๊บมาตราแม่กลมของเรานะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราคือมอม้านะคะ มอม้าก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีพยัญชนะอื่นนะคะ ที่อ่านออกเสียงเหมือนกับมอม้าได้นะคะ ตัวอย่างคำเช่นนะคะ ร่มนะคะ ซ่อมนะคะ ส้มเนาะ สะกดคือมอม้านะคะ เราจะไม่สามารถเอาพยัญชนะอื่นมาแทนมอม้าได้เนาะ แต่เมื่อเอามาแทนปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนไปเลย อย่างถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นนอหนูแทน มันก็จะไม่ใช่ล่มแล้วนะคะ ส้มเมื่อเอาใส่นอหนูแทน มันก็ไม่ใช่เสียงส้มแล้ว ไม่ใช่เสียงมอม้านะคะ ดังนั้น พยัญชนะนี้ก็จะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวคือมอม้านะคะ ในมาตราแม่กลมเนาะ ถ้าครูพูดไวนะคะ ฟังไม่ทัน สามารถย้อนคลิปอ่านดูได้นะคะ ครูจะพูดไวนิดนึงเนาะ เพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะ ในมาตราแม่เกยนะคะ ตัวสะกดก็เหมือนเดิมคือยอยักษ์นะคะ แม่เกยจะมียอยักษ์ตัวเดียวเป็นตัวสะกดเหมือนกับแม่ที่ผ่านๆมานะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าสร้อยนะคะ ถ้วยนะคะคำว่าพลอยนะคะ จะมียอยักษ์สะกดน้อยสังเกตง่ายๆนะคะ ต่อไปแม่เกิลนะคะ แม่เกิลก็คือมียอยักษ์สะกดวอแหวนสะกดนะคะ นักเรียนนะคะ เช่นคำว่าแก้วนะคะคำว่าข้าวคำว่าดาวเนาะ มาตราตัวสะกดทั้ง4แม่ที่ครูกล่าวไปข้างต้นนะคะ จะเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ ที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเลย รู้ได้ยังไงว่ามันตรงก็คือ อย่างเช่นแม่เกิลก็ใช้วอแหวนเลยนะคะ แม่กลมก็ใช้มอม้าในตัวสะกดเลยนะคะ แม่เกยก็ใช้ยอยักษ์ในตัวสะกดเลยนะคะ ดังนั้นคำเหล่านี้นะคะ จะตัวสะกดตรงตามมาตราคือใช้ตัวเดียวที่อยู่หลังคำเท่านั้นแต่ถ้าเป็นแม่กลยกตัวอย่างเนาะเพื่อให้เข้าใจจะได้ไม่งงว่ามันไม่ตรงยังไง แม่กลมันไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดอย่างเดียว เพราะว่ามันใช้นอหนูหนึ่งละ นอเนนอีกหนึ่งนะคะตอเต่าก็ได้ได้ไหมไม่ได้นะคะ ก็จะมีนอหนูนอเนนนะคะ ที่ใช้แทนกันได้เนาะซึ่งอ่านออกเสียงเป็นเสียงนอเหมือนกันเสียงเนอเนอหรือเสียงนอเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นแม่กดแม่กดก็จะมีดอเด็กตอเต่าทอทหารอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่เรียนรู้กันนะคะ เราจะเอาแค่สีแม่นี้ก่อนเนาะ เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะทำการบ้านหน้าที่ 29 เนาะไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมปริศนาคำไขว้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งครูจะมี 1 2 3 มาให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เนี่ย เป็นปริศนาเนี่ย ลองทายดูซิว่ามันหมายถึงอะไร อย่างเช่นข้อที่ 1ข้อที่ 1 ก็เขียนลงมานี่นะ 1 ก็ใส่ลงนี้นะคะ 2 ก็ใส่ลงมาแบบนี้ 3 จะใส่ไปทางนี้นะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 จะยกตัวอย่างข้อ 1 เนาะ ดูอันที่เป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย อันนี้คือเขาให้ใส่อะไรนะ อยู่ข้างบนคืออะไรนะ วรรณยุกต์หรือเปล่านะ ไม่รู้นะคะ ไปหาเองเนาะ อย่างเช่นข้อที่ 1 เป็นปริศนาคำทายนะคะ อักษรไขว้ เครื่องดื่มมีประโยชน์ต่อร่างกาย อะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและมีเพียงแค่2พยัญชนะ2ตัว มีแค่2ตัวอักษร คืออะไรคะ ไม่มี สระ ไม่มีวรรณยุกต์ คือคำว่าอะไร คำว่าอะไรดีเอ่ย นักเรียนคิดว่าคือคำอะไรคะ เฉลยนะคือคำว่านมนะคะ คือเครื่องดื่มที่ดื่มแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ คือคำว่านม ข้อที่1ก็เขียนนมตรงนี้นะคะ นอหนูตรงนี้ แล้วก็มอมาตรงนี้ ต่อไปข้อที่2มีรสหวานใช้ทาขนมปัง อะไรได้ลงมาตรงนี้นะคะ ใส่ลงมาข้างล่างนะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกดูข้อที่3ก่อนว่าข้อที่3เนี่ยมันมีมอม้านำหน้าอยู่แล้วเนาะ ชื่อผลไม้มีรสเปรี้ยวอะไรที่มันมีมอม้านำหน้า และมันมีอีกนี่แค่นี้ แล้วก็ต้องมาสอดคล้องกับข้อที่2ด้วยนะคะไปลองหาดูเนาะ ต่อไปอันนี้หมดไป1อันนะคะ ต่อไปนะคะ มีแสงกรองกลิ้ง มีแสงนะคะ กรอบกลิ้งอยู่ข้างในคืออะไรเอ่ย คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ ไปลองทายดูเองนะคะ ครูให้ทำแค่ข้อที่1เท่านั้นนะคะ ข้ออื่นยังไม่ต้องทำเนาะ เอาไว้ศึกษากันคลิปต่อไปนะคะ ดังนั้นวันนี้การบ้านนิดเดียวนะคะ หน้าที่ 29 หน้าเดียวข้อที่1เท่านั้นนะคะ ย้ำๆข้อที่1เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทำข้ออื่นมาเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูนะคะจะค่อยเจาะจง แล้วก็อธิบายเป็นทีละแม่เลยเนาะ ทีละมาตราไปเลยนะคะ เป็นคลิปละมาตราค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำงานนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมชื่อและก็ชั้นของตัวเองด้วยนะคะ มีข้อสงสัยอะไรสามารถทักมาสอบถามในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ